วันนี้เราอยู่ที่น่านนะครับ เราอยากจะไปชื่อร้านครัวม่วนจุ๊บนะครับผม ที่เราเข้ามาในเมืองเพราะว่าร้านนี้ห่างจากตัวเมืองไปแค่แบบ10 นาทีมั้ง
ประมาณ10 นาที
ใกล้พระธาตุแช่แห้ง
ใช่
ห่างแค่4 กิโลเมตรอะไรเงี้ยความน่าสนใจของร้านนี้เนี่ยเขาเข้าโครงการ
อืม
Local Chef ซึ่งร้านนี้เนี่ยเขาเข้าร่วมโครงการนี้เพื่อพัฒนาเมนูอาหารให้เข้ากับวัตถุดิบที่เป็น
Local Chef
local ใช่ไหมเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าความน่าสนใจแล้วถ้าเพื่อนๆตามไปเนี่ยได้กินเมนูอะไรไปครับไป
พื้นถิ่น
ชื่อเต็มๆของเขาชีววิถีเฮิร์บเวลเนสสเตย์ครัวม่วนจุ๊บเสิร์ฟผักปลอดสารสู่จานคุณ เขามี direction ในการพัฒนาวัตถุดิบของพื้นถิ่นใช่ป่ะ
ของพื้นถิ่นเลยอ่ะ
ร้านนี้กับเมนูที่เราจะกินทั้งหมดเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของการเข้ารอบ Local Chef Restaurant ซึ่งไม่กี่ทีมเองนะ
เนี่ยเมนูแนะนำเลยข้าวผัดสมุนไพรไส้อั่วปอเปี๊ยะลาบเห็ดเหนือที่ต้องลองครับที่นี่ปลูกเองเลยใช่ป่ะครับ
ใช่ ต้องลอง
ปลูกเองค่ะ อันนี้ยอดเชียงดาที่เราจะเอาไปทำหน้าพิซซ่า
อ๋อผัดเชียงดาคือผักพื้นถิ่นของที่นี่เลย
จ้ะ อันนี้เราต้องตัดแบบนี้นะคะเนี่ยเอายอดมันเดี๋ยวนี้
อ๋อกินได้แต่ยอด
อ๋ออย่าบอกนะว่าคุณแม่เป็นคนทำเมนูพวกนี้วัตถุดิบพวกนี้เข้ารอบ
ค่ะ
พี่ของจริงอยู่นี่
แล้วยอดอ่อนมากอ่ะดูดิ
จ้ะไปเราไปทำพิซซ่ากันเนาะอันนี้เราเอามาลวกก่อนนะคะ
ได้ครับ เราลวกเพื่อลดความขมเพราะว่าถ้าลวกให้มันเลยความขมออกไปมันจะมีติดหวานนิดนึง
จ้ะ
นี่คือเมนูแรกครับเอาแหละเรารอกินเมนู
เชียงดา โรยอ๋อโอเค
จ้ะเราก็ใส่อันนี้ไปก่อน
ที่หนึ่ง ได้ลมผักขมต่างประเทศ
อืม
จ้ะแล้วก็ตั้งหม้อทอดปอเปี๊ยะเนาะ
อ๋ออันนี้ปอเปี๊ยะ
ปอเปี๊ยะเราเห็ดแหน
แบบทุกคนที่มาก็คือแบบทุกโต๊ะอะค่ะก็ต้องมีเมนูนี้
ตอนนี้ ทุกโต๊ะแล้วเป็นเมนูที่อยู่ในโครงการด้วยนะ
ใช่ค่ะอยู่ในโครงการค่ะอันนี้
อันนี้คือเตรียมเครื่องข้าวผัดสมุนไพรไส้อั่วไส้อั่วนี่แม่ทำเองเหรอครับ
จ้ะอันนี้ใบมะกรูดตะไคร้แล้วก็
อันนี้คือเครื่องข้าวผัดสมุนไพรแสดงว่ามันจะเป็นข้าวผัดที่ง่ายๆแต่เน้น
กระเทียม
character ของสมุนไพรข้าวที่นี่ก็ใช้เป็นข้าวธัญพืช
จ้ะ
มันดูเรียบง่ายนะแต่อะไรที่เรียบง่ายเนี่ยแต่ว่าไม่ธรรมดาไม่งั้นไม่ผ่านเข้ารอบนะ
ครับ
Local Chef Restaurant ไม่ธรรมดา
เสร็จแล้ว
เมื่อกี้เราได้คุยกับพี่เขาเราได้คุยกับคุณแม่ที่เป็นคนคิดเมนูนี้แล้วเข้ารอบโครงการนี้มันช่วยให้เห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างไหมครับ
ค่ะ ลูกค้าเริ่มเยอะขึ้น
เห็นเลย
เห็นเลยจากที่เข้าร่วมโครงการใช่ไหมคะ เราได้พัฒนา 3 เมนูนี้
ครับ
แล้วเราก็โปรโมทร้านเลยว่าเรามีเมนูเด็ดเมนูใหม่ของร้านค่ะ เป็นปอเปี๊ยะลาบเห็ดเหนือข้าวผัดสมุนไพรไส้อั่ว แล้วก็พิซซ่าเชียงดา
นี่ เขาบอกว่า
ทุกโต๊ะ
เนี่ยทุกโต๊ะ
ที่มาต้องสั่ง
อันดับหนึ่งขึ้นไปซะเฉยๆเลย
ใช่ ใช่เมนูข้าวก็จะตามมา
ซึ่งข้าวเนี่ยนำไปหุงกับสมุนไพร
มันเป็นข้าวหุงธัญพืชลักษณะของที่ร้านก็คือจะเน้นสุขภาพเป็นหลักเลย ดูแลตั้งแต่ข้าวแล้วก็วัตถุดิบที่เรานำมาประกอบอาหารเนี้ยเราก็จะปลูกเองแปลงเกษตรอินทรีย์อะไรเงี้ยค่ะ
โอ้ อย่างที่เห็นที่เราไปเก็บผักเชียงดากันเมื่อกี้
ช่วยส่งเสริมให้เกษตรกรมีรายได้ด้วย
หลังจากนี้ครับเราจะกินกันแล้วครับผม <laughs> อยากชิมเมนูนี้มากผมขอกินเปล่าๆก่อนตาม
ครับ
step ครับเราต้องดมกลิ่นนิดนึงว่าแล้วได้รับความ herb ของมันหรือเปล่า
กรอบไหมคะ
ตอนแรกเราเคี้ยวไปอ่ะกำลังนึกไม่ออกว่ามันจะต่างจากที่เรากินมากเฮ้ยมันเป็นอีกแบบเลยว่ะพี่มันมีความซ่ามีความหอม
ปอเปี๊ยะทั่วไปยังไง
อืม
มากๆเหมือนเป็นลูกครึ่งระหว่างปอเปี๊ยะกับไอ้ไส้อั่วมันอยู่ด้วยกันอ่ะ เอาละฮะ
อืม
ถ้าร้านนี้เนาะมันเหมือนไปเพิ่มไอ้รอยต่อความหวานอะแต่ผมชอบไม่จิ้มว่ะเมนูต่อไปครับมาที่พิซซ่าครับ
อืม
ซอสไหมคะ
เฮ้ยเหมือนไม่ต้องใช้เลยพี่ ผมรู้แล้วทำไมเมนูนี้เขาถึงให้มากินอันนี้ไอ้ผักเชียงดาสำคัญมากอะกับเมนูเนี้ย
เชียงดา
ไม่อยู่กันได้ยังไงนะ
ไม่ต้องใส่ซอสแล้วครับ
ไม่ต้องเลยสำหรับเราไอ้ตัวผักอะครับมันทำให้ไอ้รสของชีสหรือแป้งอะมันไม่เลี่ยนอะต้องสั่งครับอันนี้
เหรอ
<laughs> นี่
เนี่ยยังไง
ของชัวร์อันนี้ไม่เบรกก็หมดยังไงเสร็จแน่
แต่ในข้าวผัดก็มีไส้อั่วอยู่แล้วด้วยนะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ข้าวเดียวก็ได้เนี่ยอันเนี้ย
เพราะในนี้มันมีไส้อั่วอยู่แล้วไงมันก็เลย
ใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
ได้กลิ่นครบเลยอยู่แล้ว คารวะครับ
แล้วก็เราเพิ่มความเข้มข้นด้วยการกินกับไส้อั่วเนี่ยสังเกตว่ามันจะไม่ค่อยมันเหมือนที่เราเห็นเนาะ
แสดงว่าไส้อั่วหน้าเนี่ยการันตีเลยมันน้อย
ใช่ค่ะมันน้อยเห็นได้ชัด
เฮ้ยพี่คุณต้องชิมว่ะเมนูนี้โหดจริง
โอ้โห
เอาหน่อยกินโชว์แม่หน่อย
เฮ้ยอย่างสามอย่างแล้วยังไม่ต้องปรุงซอสหรือว่าปรุงน้ำปลาอันนี้ผมก็ไม่ต้องใส่
พี่ผมยังไม่หยิบซอสไม่หยิบอะไรเลยนะเนี่ยอันนี้ดีว่ะพี่เพลินมาก ข้าวก็ไม่ได้ปรุงอะไรเพิ่มมากเนาะผมเห็นอยู่
ข้าว ข้าวอร่อย
จบเลยเห็นป่ะ ที่ผมบอกว่าสามารถกินข้าวแบบเปล่ายังได้เลย
อืม
เฮ้ยพี่เพลินวันนี้จริงๆที่ร้านเนี่ยมีเมนูหลากหลายเลย
ใช่ค่ะ
ที่นำวัตถุดิบแบบพื้นถิ่นของที่นี่เนี่ยไปปรับเป็นอาหารแบบน้ำสกัดเย็นแบบนี้ก็ได้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อร่อย วันนี้ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณ
ค่
ขอบคุณครับ
มากคุณแม่
ะ
คุณแม่ครับ
ที่นี่ครับม่วนจุ๊บ
ใช่ค่ะม่วนจุ๊บ
ม่วนจุ๊บ ชื่อเต็มๆมันคือชีวะ
ม่วนจุ๊บ
ชีววิถีเฮิร์บเวลเนสสเตย์ใช่ค่ะ
แล้วเมนูทั้งหมดครับนี่คุณหันกล้องไปทางนู้นครับ
นี่ฮะ
นี่ครับผมคุณแม่ครับ ไปครับไป
ขอบคุณ
โอเค
ขอบคุณ
ครับพี่
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับพี่ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับแม่ครับ
ขอบคุณครับคุณแม่